โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีสูตรลับ ที่ไม่ลับเฉพาะนะครับ จะมาแบ่งปันมา บอกกล่าวแก่เพื่อนๆ นั่นก็คือสูตรที่ ใช้แล้วลดประหยัดน้ำมัน แล้วก็ ลื่น แล้วก็เร็วแรงพอสมควร เดี๋ยวผมให้ดูอัตราการบริโภคน้ำมันละกันนะครับ นี่ก็มาส่งงานลูกค้าอยู่นะ ห้าสิบกิโล ลิตร จับทริปมาแล้ว หนึ่งพัน โล นะครับ เดี๋ยวผมจะจับไปเรื่อยๆแล้วกัน อาจจะมีบางวันที่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไร เพราะว่าบางทีรีบลืมเลยก็แล้วแต่ โดยรวมแล้วจะลองวิ่งดูสัก สองพัน โลนะครับ เป็นสูตรที่เกี่ยวกับการใช้น้ำมันเครื่องแล้วก็ additive แล้วก็น้ำยาล้างหัวฉีดที่ผมเคยลองกับน้ำมันหลายๆยี่ห้อแล้วมันไม่เกิดผล แต่ว่ากับยี่ห้อนี้เกิดผล อ่ะ นี่ก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับ ทุ่มฝ่าๆเข้าบ้าน ระยะรวมก็ เพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็น ห้าสิบสอง เลขไมล์ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง เห็นไหม อ่ะ ยิ่งขี่ก็ยิ่งประหยัดนะครับ วิ่ง LINE MAN นะ ต้องบอกก่อน บอกเพื่อนก่อนบนพื้นฐานในการใช้งาน ไม่ใช่ใช้งานชีวิตประจำวันนะ ใช้งานในการทำมาหากินโดยการวิ่ง LINE MAN รีบบิด เพื่อไปอยู่หน้าไฟแดง รีบออกตัว รีบไปส่ง บิด แต่ไม่ได้กระแทกคันเร่งมากมาย ออกตัวไปเรื่อยๆ ก็จับทริปมาได้ ตอนนี้ก็น่าจะ สองพัน โลแล้ว เดี๋ยวผมจอด เซเว่นแล้วกดให้ดูแล้วกัน ก็ยัง ห้าสิบจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรอยู่นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีแล้วลื่นแล้วก็แรงแล้วประหยัดน้ำมันมาก อ่ะ ถึงเซเว่นแล้ว เดี๋ยวผมกดทริปให้ดูว่า ผมจับทริปไว้ถึงจนถึงณเวลาเนี้ยมันไปกี่โลแล้ว ห้าสิบจุดหนึ่ง นะ เดี๋ยวดูทริปนะ นี่ สองพัน ฟโล สองพัน ฟโลก็ยัง ห้าสิบ กิโลลิตรอยู่ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเสถียรแล้วนะครับ ค่อนข้างเสถียรแล้ว มันมีขึ้นลงนะ ในการใช้งานชีวิตประจำวันเนี่ย ที่ผมขับเนี่ย บางทีลงไป สี่สิบเก้าจุดเก้า มา ห้าสิบจุดสี่ ห้าสิบจุดสาม มีนะครับ โดยการวิ่ง LINE MAN นะ ย้ำว่าวิ่ง LINE MAN นะ อืม มันประหยัด ค่อนข้างประหยัดนะครับ แล้วก็นี่ล่าสุดวันนี้นะครับ วันนี้ก็ยัง ห้าสิบ อยู่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันเสถียรนะครับ เสถียรด้วย คือผมต้องบอกก่อน เดี๋ยวให้ดูทริปเนี่ย เห็นทริปไหม สองพัน ฟาโลนะ สองพันสอง อ่า เพราะฉะนั้นมันเสถียรแล้วนะครับ จากนี้มันจะ ห้าสิบ ยาวๆ ถ้าผมขี่ปกติเนี่ย ยันผมถ่ายน้ำมันเครื่องอะ แล้วเดี๋ยวก็จะจับทริปใหม่ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า สูตรที่ผมใช้อะ มีเจ้าตัว Libitu แปดร้อย อี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็คือน้ำยาล้างหัวฉีดที่เคยแนะนำไปในคลิปก่อนหน้านู้น ซึ่งราคามันก็สูงพอสมควร แต่ว่าคุณภาพแม่งดีจัดเลยอ่ะ อืม ค่อนข้างดี ซึ่งตัวเนี้ยผมใช้กับ น้ำมันแล้วก็ additive ก็คือสามตัวนี้นะครับ ประกอบด้วย Motul เจ็ดพันหนึ่ง เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ไม่ต้องไปกลัวของปลอมนะ นี่ซื้อร้านที่มันเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการอ่ะ มันของแท้แล้วก็ดูที่ฉลากตรงเนี้ยมันมีมีไฟคาดมาหน้ารถเนี่ยนะครับ นี่ผมก็เติม ศูนย์จุดแปด ปกติเหลือไว้ สองร้อย มิลลิลิตร เป็นตัวนี้เป็น เอส พี นะครับ เอ พี เอส พี ฉลากใหม่เบอร์ สี่สิบ นะ เน้นว่าเบอร์ สี่สิบ ที่ใช้เบอร์ สี่สิบ เพราะว่าช่วงเนี้ยอากาศมันไม่ได้หน้าร้อนเหมือนเดือนมีนาเมษานะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องไม่ได้ร้อนมาก ก็เลยลดลงมาใช้เบอร์ สี่สิบ แล้วก็ใช้โอเมก้าเก้าศูนย์เก้า ปกติตามเป็นซองอ่ะมันจะเป็น เจ็ด มิลลิลิตร ใช่ไหม ผมใส่โอเมก้าเก้าศูนย์เก้า สิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ต่อด้วย Mos ทู ของ Liquid Moly ถ้าซื้อเป็นหลอดหลอดเล็กๆนะครับ มันจะไม่คุ้ม ผมจะซื้อขวดใหญ่แบบนี้แล้วมาใช้ syringe ดึงเอา ที่ผมดึงใส่เนี่ย ผมปกติเขาให้ใส่ ยี่สิบ มิลลิลิตร ใช่ไหม ผมใส่ สี่สิบ ก็คือผมดึงสอง syringe syringe ละยี่สิบ สอง syringe นะ มันคุ้มซื้อแบบนี้มันคุ้มกว่าถ้าเพื่อนซื้อแบบหลอดสองหลอดก็เข้าไปสามร้อยกว่าบาทละสี่ร้อยละใช่ไหมแล้วผมก็ใช้ Libitu ตัวนี้ แปดร้อย อี กับน้ำมันถังเว้นถังนะครับ ผมไม่ได้ใช้ทุกถังนะ ใช้แค่ ห้า มิลลิลิตร ต่อหนึ่งถังเองนะครับ อืม ใช้ ห้า มิลลิลิตร นะเพื่อนๆฟังดีๆนะ พี ซี เอ็กซ์ น้ำมันเต็มถังผมใช้ ห้า มิลลิลิตร ใช้ถังนี้หมด ถังต่อไปไม่ได้ใช้ แล้วก็ถังต่อไปหมดถึงจะไปใช้อีกถังหนึ่งนะครับ แล้วถ้าแบบอันนี้มันแพงอ่ะ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้ แปดหนึ่งหก อี ก็ได้ หรือจะใช้ตัว อี เก้าเก้า ก็ได้ ซึ่งมันมันพอๆกันตัวเนี้ย แต่ราคามันจะดาวลงมาเยอะเลยอะราคามันต่ำลงมาเยอะแล้วสองตัวนี้สามารถเติมได้ทุกถังนะครับ แต่ว่าสองตัวเนี้ยมันใช้เขาเรียกว่าอะไร ห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำมันหนึ่งลิตร อืม ส่วนตัวนี้ใช้ ห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำมันหนึ่งถัง อ่า ราคามันก็จะแพงกว่า โดยรวมก็คือเนี่ย อย่างที่ผมบอกที่ผมใช้แล้วมันใช้ได้จริงแล้วมันลื่นจริงนะครับ ลื่นแล้วก็มันแถมมันประหยัดน้ำมันด้วย เออ แล้วแบบสุดอะบางคนถามว่า อ่า ไปใช้กับน้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่นเห็นผลเท่านี้ไหม ที่ผมลองใช้มานะ ไม่เห็นผลนะ ไม่เห็นผลเท่านี้ คือเห็นผลแต่ไม่เห็นผลเท่านี้นะครับ ใช้วิ่ง LINE MAN นะ เออ ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะ ใช้วิ่งทำมาหากินเนี่ย รถเนี่ย ขี่ทั้งวันทั้งวัน สตาร์ททั้งวัน รถติดติดหรือต้องเร่งต้องอะไรออกไปนะครับ เจ็ดพันหนึ่ง เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ โอเมก้าเก้าศูนย์เก้า สิบ มิลลิลิตร อ่า Liquid Moly Mos ทู Shooter สี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็เติมน้ำยาล้างหัวฉีดตามที่ผมบอก ได้แบบผมนะครับ แล้วมันลื่นๆ แล้วประหยัดน้ำมัน อืม ก็เลยมาแนะนำ คือลองลองกับน้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่นแล้ว สูตรเนี่ยนะ แล้วมันไม่ได้ผล เพื่อนๆก็ต้องถามแน่นอน เชื่อเลย ต้องมีคนถามว่า ถ้าลองกับสกูตเตอร์ของไอ้ดักแฮมตัวสกูตเตอร์เนี่ย ได้ผลไหม ผมบอกเลยว่า ไม่ว้าว เออ ไม่ว้าว ไม่ว้าวนะ ไม่รู้ว่าเพราะน้ำมันของดักแฮมเขา anti กับ additive หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ แต่จากการใช้งานจริงนะ ผมว่า เจ็ดพันหนึ่ง ลื่นกว่า แล้วก็ ประหยัดกว่าแล้วก็ดีกว่าด้วย จากการที่ใช้สูตรผมนะ ใช้สูตรผมนะ วิ่ง LINE MAN นะ อ่า วิ่ง LINE MAN นะ อ่า อย่างที่บอกนะครับ จดสูตรแล้วก็เอาเอาไปลองกันได้นะครับ ใครไม่รู้จะซื้อทางไหน ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปไปซื้อกันได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ